ถ้าคุณเป็นสายสร้างตัวตนทำคอนเทนต์นะคะ แล้วก็อาจจะทำมาปี สอง ปีแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จสักทีนะคะ คุณอาจจะมีคนบอกว่าเฮ้ยทำแบบนี้ทำไปเรื่อยๆทำคอนเทนต์ไปเรื่อยๆคุณจะสามารถที่จะสร้างเงินได้หลักล้านหลักสิบล้านหรืออะไรเงี้ย แต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมตอนนี้มันไม่ work นะคะ มันอาจจะเคย work แต่ว่าตอนนี้ทำไมมันไม่ได้ผลอีกต่อไปนะคะติน่าจะมีสูตร สาม เอส มาให้เราลองเช็คดูว่าเฮ้ยเราขาด S ตัวไหนนะคะ เราถึงยังไม่สำเร็จแบบที่เราอยากที่จะเป็นนะคะ S แรกเลยคืออะไร S แรกเลยคือ strategy นะคะ strategy ก็คือกลยุทธ์นะคะ แน่นอนว่าเราอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเงิน พูดกันตรงๆเลยนะ เพราะว่าเราอาจจะไปเรียนกับใครมาก็แล้วแต่เขาอาจจะบอกว่าเฮ้ยคุณต้องทำแล้วคุณต้องสนุก คุณต้องมีความสุขใช่ไหมโอเค สนุกมีความสุขโอเคเลิศได้นะคะ แต่ว่าอะไรแต่ว่าเราต้องมีกลยุทธ์ด้วยว่าเฮ้ยเราทำยังไงเราถึงจะสามารถอยู่ได้อย่างมั่นคงนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราทำแล้วเราไม่มีเงินเข้ามาเราไม่มีกำไรเข้ามาหรืออะไรเงี้ยไอตอนแรกอะมันสนุกแต่พอไม่มีเงินเข้ามาก็เริ่มจะเครียดๆแล้ว <laughs> เริ่มจะไม่ค่อยสนุกสักเท่าไหร่แล้วโอเคว่าเพราะนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยคืออะไรคือ strategy นะคะ อย่างที่สองเลยคืออะไร อย่างที่สองเลยคือ skill นะคะ ก็คือคุณวางแผนแล้วว่าเฮ้ยคุณจะทำเงินยังไง คุณจะสร้างเงินยังไง แต่ว่าคุณมีทักษะในการสร้างเงินนั้นหรือเปล่านะคะ skill เช่นอะไร เช่น ถ้าสมมติว่าคุณจะทำคอนเทนต์เนี่ยคุณต้องมีทักษะการตลาดใช่ไหมถ้าคุณจะขายคุณจะปิดการขายเงี้ยคุณต้องมีทักษะการขายนะคะ รู้ได้ไงว่าทักษะของเราดีหรือไม่ดีนะคะ ดูจากอะไรดูจากผลลัพธ์นะคะ เช่นคุณทำคอนเทนต์ไปมีคนดูเปล่า ถ้าไม่มีคนดูนั่นคืออะไร นั่นคือคุณขาดทักษะการตลาด ถ้าสมมุติว่าคุณขายแล้วปิดการขายไม่ได้นั่นคืออะไร นั่นคือคุณขาดทักษะการขายนะคะ หลายคนเนี่ยสับสนระหว่าง strategy นะคะกับ skill นะคะ คิดว่าเฮ้ย strategy เราเนี่ยหรือกลยุทธ์เราเนี่ยมันไม่ work เพราะว่าไอ้ไอ้กลยุทธ์นั้นน่ะมันไม่ได้ผลแต่จริงๆไม่ใช่เลย เราอาจจะมีกลยุทธ์ที่ดีที่สุดก็ได้ แต่ถ้าเราไม่มีทักษะที่จะสามารถทำสิ่งนั้นเนี่ยให้เกิดผลลัพธ์ได้เนี่ยกลยุทธ์ไหนมันก็ทำไมมันก็ไม่ work นะคะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีนักเรียนคนหนึ่งนะคะที่เขาเคยเรียนกับติน่านะคะเขาก็ทักกลับมานะคะว่าเฮ้ยครูติน่าตอนเนี้ยมันมี เอ ไอ นะที่เอาสามารถเอามาทำเงินได้ สามารถที่จะทำช่องได้จาก เอ ไอ เราไม่จำเป็นที่จะต้องออกกล้อง เราไม่จำเป็นที่จะต้องทำนู่นทำนั่นเองหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคืออย่างนี้เนาะถ้าสมมติว่าเราไม่มี skill หรือว่าเราไม่มีทักษะที่มันสามารถที่จะสร้างเงินได้หรือว่าเรารู้ว่าเฮ้ยต่อให้มันเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ทักษะเนี่ยมันจะทำให้เราอยู่ได้อะถ้าเราไม่มีทักษะนั้นเนี่ยเราจะกระโดดแล้วหาสิ่งใหม่ไปเรื่อยๆนะคะแล้วเวลาที่เรากระโดดแล้วหาสิ่งใหม่ไปเรื่อยนั่นคืออะไรนั่นคือเราไม่โฟกัสแล้วแล้วพอเราไม่โฟกัสเราหลุดโฟกัสใช่ไหมจะทำอะไรมันก็ไม่ work นะคะอย่างที่สามคืออะไรอย่างที่สามคือ system นะคะเพราะว่าณตอนนี้ถ้าสมมติว่าใครที่ทำแล้ว work ทำแล้วได้ดีทำแล้วได้เงินมีกำไรหรืออะไรเงี้ยนะเราจะเริ่มอะไรเราจะเริ่มเหนื่อยละ <laughs> เราจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแม่งทำแต่เดิมๆวนๆวนๆแล้วก็เริ่มทำไมแล้วก็เริ่มเหนื่อยเริ่มท้อหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมซึ่งบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเราไม่อยากที่จะทำแบบนี้ เราไม่อยากที่จะทำสายนี้ เราอยากที่จะแบบทำแบบขี้เกียจขี้เกียจเราอยากใช้ชีวิตแบบขี้เกียจขี้เกียจแบบเพลินๆตื่นมาก็มีเงินเข้าหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมทีน่าจะบอกเลยว่าไม่ว่าเราจะไปฟังใครพูดมาก็แล้วแต่ไม่ว่าเราจะไปเรียนกับใครมาก็แล้วแต่นะ แล้วเขาจะบอกว่าให้เราทำแบบขี้เกียจใช่ป่ะแต่ถ้าเราไปสังเกตชีวิตหรือว่าสังเกตการใช้ชีวิตของคนเหล่านั้นเนี่ยเกือบทุกคนเลยนะไม่มีใครขี้เกียจโอเคป่ะไม่มีใครที่ขี้เกียจทุกคนจะมีวินัยในบางสิ่งบางอย่างทุกคนจะมีความสม่ำเสมอในบางสิ่งบางอย่างและทุกคนมีทักษะบางอย่างที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะสำเร็จได้จนถึงวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูนะโดยเฉพาะใครที่แบบสายคอนเทนต์สายสร้างตัวตนหรืออะไรเงี้ยลองดูในเรื่องของอะไรในเรื่องของกลยุทธ์ strategy ทำยังไงให้ได้เงินแล้วก็เรื่องของอะไรแล้วก็เรื่องของทักษะด้วยนะคะเรามีทักษะที่แท้จริงในการทำการตลาดหรือว่าการขายหรือยังนะคะหลังจากนั้นเราค่อยทำไมเราค่อยไปโฟกัสที่ system ทำทุกอย่างให้มันเป็นระบบเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องทำงานตลอดเวลาค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะอยากรู้เคล็ดลับที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะโตช่องนะคะหรือว่าสร้างเงินได้จากออนไลน์จริงๆเนี่ยก็สามารถที่จะติดตามติน่าได้เนาะใน Facebook ใน TikTok ใน ไอ จี ใน ไลน์ หรืออะไรก็แล้วแต่ติดตามให้หมดเลยนะคะสำหรับวันนี้ติน่าก็มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ